มาครับขบวนสองห้าแปดนะครับตอนนี้เป็นเวลาสองโมงสามสิบห้านาทีนะครับ รถไฟก็ใกล้มาแล้วครับ เครื่องกั้นบ้านยางนะครับเครื่องกั้นอัตโนมัติตัวนี้ก็มาถ่ายนะครับ ไฟก็โผล่มานะครับ ไฟชัดเจนครับ เครื่องกั้นก็น่าจะใกล้ลงแล้วครับ ครับไฟโผล่มานะครับ มาครับเครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านยางนะครับเครื่องกั้นกำลังลงแล้วครับ ครับมาแล้วครับ ครับลงสองคานครับ คานลงเรียบร้อยครับ เราก็วิ่งฝ่าไป ตรงนี้ทางฝั่งนู้นครับอันซ่อมครับ อันซ่อมนะครับ อันซ่อม ซี หนึ่งสามศูนย์นะครับเครื่องแคท เรียบร้อยครับผ่านทางกั้น บ้านยางครับนี่การขึ้นครับวันนี้ขึ้นไวด้วยครับ โอ้ยไปนะครับ ไม่เหมือนคราวที่แล้วครับขึ้นช้ามาก ไปครับผ่านทางกั้นบ้านยางครับ ทางกั้นอัตโนมัติ เอามาแล้วครับ กำลังจะกลับแต่ไม่ขบวนนึงเอา การขึ้นเลยเลยครับขาน่าจะเสียหน่อยครับ <laughs> มาแล้วครับขบวน ขบวนสองห้าเก้านะครับวันนี้ขบวนรถล่าช้านะครับมาห้าโมงสิบสามนาทีนะครับรถกำลังเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ ผมอยู่สถานีกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้รถไฟโผล่มาแล้วครับ เครื่องกั้นยังไม่ลงครับ เครื่องกั้นข้างหน้าปากแพรกเฮ้ยเครื่องกั้นแก้มลิงครับตอนนี้ เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ ลงเรียบร้อยนะครับอันสตอมนะครับ ไฟวับติดครับไฟวับติด เนอแท้นะครับ <laughs> มาแล้วกันเฮ้ยรู้แล้วจะเป็น จี เค ครับ ใกล้ๆข้างหน้าก็ลงครับ ขบวนรถอาจจะเข้ารางสองนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้จัก จี เค นะครับน่าจะเป็น สี่ศูนย์สี่สาม มาเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ครับ สี่แปดหกก็ยังไม่เข้ากาญจนบุรีครับตอนนี้ห้าโมงสิบหกแล้วนะครับ ขบวนสองห้าเก้านะครับเข้ารางสองสถานีกาญจนบุรีนะครับทางสถานีได้ประกาศนะครับ รางสองครับ ขอรางสองนะครับ จี เค สี่ศูนย์สี่สาม ห้าตู้นะครับ รางหนึ่งน่าจะเอาไว้ให้สี่แปดหกเข้านะครับ สี่ศูนย์สี่สามนะครับ จี อี เค ผู้โดยสารครับลงเยอะนะครับลงเยอะ อ่าพนักงานครับให้สัญญาณธงแล้วครับ ครับขบวนรถสองห้าเก้าต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตก เข้ารางสองกาญจนบุรีนะครับ รถล่าช้าหน่อยนะครับนอกจากหัวเสียหัวไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไม่แน่สี่แปดหกอาจจะเข้าก่อนครับ สองห้าเก้านะครับ หัวสองห้าเก้าซับหัว มาล้างหนึ่งนะครับ มาทำลายล้างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รถจอดนะครับ เดี๋ยวมาครับ ดีเซลเปล่านะครับหัวสี่แปดหกตอนนี้มาถึงกาญจนบุรีแล้วนะครับ หัวก็ได้สับนะครับสองหัว พอหลังสองนะครับ สี่สองศูนย์สี่นะครับ ก็จะไปชนโบกี้ ไปชนโบกี้สองห้าเก้านะครับ สี่สองศูนย์สี่นะครับทำไม่ถึงน้ำตกเลยครับ สี่ศูนย์สี่สามก็อยู่แค่กาญจนบุรีนะครับเพราะว่าทำหัว ริ้วสี่แปดหกนะครับ ชนครับชนชน เรียบร้อยครับ สองเก้าจะออกนะครับ หัว ดีเซนสี่ศูนย์สี่สามนะครับไปต่อริ้วขบวนสองเฮ้ยไปต่อริ้วขบวนสี่แปดหกนะครับที่จอดอยู่ข้างหลังผมนะครับ แล้วผมก็รอ ช่างเครื่องครับ รับมารับโอ้โหสวยงามครับขบวน สี่แปดหกครับหัวสี่แปดหก นี่นะครับ ไปชนริ้วขบวน ที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ริ้วขบวนสี่แปดหกนั่นเองครับ สี่แปดหกเข้าเดี๋ยวสองห้าเก้าก็จะไปเดินทางต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขบวน มาแล้วนะครับขบวน สี่แปดหกนะครับเข้ารางหนึ่ง สถานีกาญจนบุรีครับโอ้ย
มายัง ช้านะ
โอ้ยวีดแหลมมาเลยครับ สี่ศูนย์สี่สามครับ โว้ นี่เป็นริ้วขบวนสี่แปดหกนะครับ รับไปแล้วครับ เข้ารางหนึ่งสถานีกาญจนบุรี โอ้ยเอ้า ขบวนนี้ไปขบวนนี้มานะครับโอ้โหสุดยอด เพื่อไม่ให้เสียเวลาขบวนรถ ลูกสุดท้ายผ่านไปเรียบร้อยขบวนสองห้าเก้านะครับต้นทางชลบุรีไปทางน้ำตก สถานีถัดไปนะครับ ไปแล้วครับ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิบเอ็ดหกหัวเปล่า
มาแล้วนะครับ ครับ หัว ดีเซลเปล่านะครับ จะมาชนตู้ สี่แปดหก นะครับ มาแบบรวมๆกันเลยนะครับ อัดซ่อมนะครับ กลับมานะครับ เข้ารางสอง เดี๋ยวจะสับมาเข้ารางหนึ่งนะครับ เพื่อชนตู้ สี่แปดหก จะไม่ไปไหนนะครับ จอดแค่สถานีกาญจนบุรี อี เค นะครับ สี่ศูนย์สี่สาม มันสะเทือนมาแล้วครับโหยสุดยอด โอ้ยสวยงามครับ สี่ศูนย์สี่สามครับ เดี๋ยวก็จะมาสับรางเข้าประแจรางหนึ่งของสถานี มารับ
รอยรอยเสียงไอ้สี่ศูนย์สี่สามเนี่ย ใช่ไหม
มารับ จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์สี่สาม
คงรู้น่าจะเป็น G เก่าเลย รถจาก G K รถจาก G เก่าไหนที่คนรู้คงรู้หมดแล้ว
ก็จะมาชนนี่นะครับ
สีจะเริ่มลอกไปหมดแล้วโหรถจักรเนี่ยมันลอกไปหมด
<laughs>
แก้ไม่ได้แล้ว G K
มันจะมาชนนี่นะครับ
เนี่ยสีหลุดลอกไปหมดแล้วแก้ไม่ได้แล้ว
เขาบอกกี้
เราแบบ
ขอดีครับขอดีเดี๋ยวก็จะชนตู้ครับ
ใกล้ๆเลยครับ
ใกล้ๆแบบใกล้ชิด โอ้ยเด้งๆเลยนะฮะเด้งๆเฮ้โอ้ย ครับพนักงานก็ระดับเครื่องยนต์ครับ
ลองขอครับลองขอลองขอ ลองหรือไม่ครับ
ระดับเครื่อง
ขอเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
แค่นี้เราก็ไม่ลองขอแล้ว ไม่ลองลองลอง ลองมาลง
เรียบร้อยครับ
ลองขอนะครับ
ถอยครับถอย อ๋อถอยแล้วก็เดินตามนะครับสุดยอด ครับก็จะจะดับเครื่องนะครับ
ร้านสับเปลี่ยนเรียบร้อยครับ
การสเปลี่ยนครับ
ก็ดับเครื่อง
เรียบร้อยดี ครับเครื่อง จี เค ดับไปแล้วครับ
ดับแล้วดับเครื่องครับ เอือ
เพราะว่า
โอ้ร้อนจัดอ่ะ